โดโมมีนาซังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ ก็อยู่กับเกม ROV นะ Off การอีกครั้งหนึงครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ทำการรีวิว skin ฟรีอีก skin หนึ่งนะผมซึ่งก็กิจกรรมหมดไปแล้วนะครับกับ skin ของ Christmas Bliss ของ Thorne นั่นเองนะครับ ก็เรารีวิวแอสซินกาแล้วเรามี Thorne อีก skin หนึ่งนะผมแต่เสียดายครับ มันไม่มี effect skill นะผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ดูโมเดลก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยทีเดียวนะผม ถือว่าครอบครองแบบฟรีๆได้เลยนะครับผมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเล่น Thorne นะครับ ก็เราจะทำการ combo สุดเกรียนนะครับผมเนาะกับ combo ที่อยู่ข้างๆผมเลยครับก็คือ Ming นั่นเอง ซึ่งนะครับ Ming ก็เชื่อมจิตเราแล้วก็เราก็ยิงปกติไปนะผมผมเห็นประมาณตั้งแต่นักแข่งเล่นแล้ว แล้วก็คนที่ลง rank บ่อยๆนะครับผมเนาะผมเห็นว่าคู่เนี่ย Ming กับ Thorne เนี่ยคือ Ming เนี่ยส่วนใหญ่จะคู่กับแวนหรือไม่ก็ไวโอหรือสจวตใช่ไหมแต่ Thorne ครับก็ไม่ใช่เล่นๆใช้เช่นกันนะครับผมเนาะสามารถเชื่อมจิตแล้วก็แบบ damage ค่อนข้างรุนแรงได้นะครับผมมาดูสิครับว่า damage จะเพียงพอและ damage จะแรงแค่ไหนครับผมเดี๋ยวเราเวท invade buff ฟ้าเพราะฝั่งนู้นเดต้าก็ไปป่วนทางของฉี่แล้วผมเราเรียบร้อยผมคิวเลนก็ตายด้วยเช่นกันครับไม่เป็นไร แต่เราก็ได้ buff ฟ้าแล้วผมได้คิซซี่ไปตั้งแต่นี้แต่ตอนนี้ขอทำการ stun ใส่เขาบอกเลยครับเชื่อมจิตบอกก็ตีครับตีไปตีไปครับผมโอ้โหบอกเลยครับว่าต้นเกมเชื่อมไปโอ้โหบอกเลย พลังอันล้นหลามของผม สุดจริงบอกเลยเดี๋ยวรอก่อนรออีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวค่อยรู้กันชิ้นเดียวแหละชิ้นเดียวทำให้รู้เลยว่า Thorne กับ Ming คู่กันเนี่ยมันนรกแค่ไหนนะครับผมเนาะมา จังหวะนี้ก็เสียดายนะไม่มี effect skill นะผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ โมเดลนี้ก็เท่อีกแบบหนึ่งนะของ Thorne นั่นเองนะครับ มาครับยิงปกติครับผมอุ้ยแรงอยู่แล้วเว้ยใครบอกไม่แรงมันแรงนะเว้ย ยิงกระสุนสามสีหรือกระสุนสองสีหรือกระสุนแบบรูดเดียวทีละนัดหรือยังไงก็ต้องรอดูครับ เพราะว่ามันแรงมากๆจริงๆครับผมเรายิงเนี่ยกระสุนหมดนัดเดียวถือว่าป้อมก็เหลือประมาณสิบอ่าเหลือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะผมตอนนี้มาจังหวะนี้ครับผมเนาะเราเอา Abyssal Dragon ภายในสองนาทีแรกนะผมจังหวะนี้เราลากออกมาก่อนแล้วกัน คิวเรนก็ดักอยู่นะครับรอ coming soon อยู่ตอนนี้ทางของแรกกับซีเนเทียมาโดน stun จังหวะนี้ผมบอกเลยครับว่าผมขอทำการ stun ใส่นะผมแล้วได้ร้อนได้มาสไนเชชั่นนะผมบอกเลยครับไม่ซูมออกไปเข้าแต่ว่าได้ซีเนเทียไป โอเคผมเหมือนจะ bug มั้งตะกี้นี้ของทอนะผมที่จริงมันต้องซูมออกนะ แต่ว่ามันไม่เป็นไรเราก็กะระยะเอาครับผมเนาะ ตะกี้ก็ตายพอดีครับผมโอเค มา ฝั่งนู้นก็คู่ combo ฮะเดต้ากับซิเนเทียเนาะเดต้า roam นะเนี่ยดูทรง แหมเดินคู่ฟัดคู่เหวี่ยงเลย มาจังหวะนี้ ตีป้อมโอ้ยเหลือประมาณอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เดต้ามาจังหวะนี้ผม Demon Gift จะไม่กดแต่ตอนนี้กดทางของวีคไปจังหวะนี้ต้องถอยออกไปก่อนแล้วแต่กด Demon Gift เรียบร้อยแล้วตอนนี้บอกเลยครับว่า damage ผมค่อนข้างแรงสุดๆแล้วกดรอเรียวบูมของทางรอเรียวไอ้ของอีลินไปแล้วนี้แลนมาจังหวะนี้โอ้โห มันผมคิดว่าจะ ผลักออกนะมันผลักเข้าเลยครับผลักสุดแรงเลยครับจังหวะนี้ผมจะ flicker แต่ไม่ทันครับผมเราไม่ได้ออกรองเท้าต้านเวทต้านสถานะ เราออกรองเท้าแล้ว cooldown ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ผมคีซี่โดนปวดของทางเดต้าจังหวะนี้คิวเลนคามิโซนเก็บคิวของทางแลสไปแล้วนี้ stun ใส่จังหวะนี้บอกแล้วครับว่าสองนาทีก็ทันหายวูบนะผมทางอีลินจังหวะนี้โอ้โหเกือบนะครับผมครึ่งหลอดแล้วครับจังหวะนี้เรารออีกสี่นาทีแรกแล้วผมเราก็มาสไนเซชันขู่ไปจังหวะนี้ตรงกลางโดนพอดีครับผมไม่รู้จะโดนนั่นหนักหน่วงครับผมจังหวะนี้นะครับเราสามนัดสตรีมเมอร์ไปเดี๋ยวนั้นสามนัดสตรีมเมอร์พูดผิดนะครับยิงป้อมไปป้อมไป coming soon ไปจังหวะนี้ flicker หนีของทางอีลินไปครับจังหวะนี้แล้วตอนนี้ผมเราป้อมใกล้จะแตกแล้วอีกนิดนึงครับผมบอกเลยครับอีกนิดนึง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 โอเคโอ้โหตึกป้อมแตกป้อมตีโคตรแรงเลย แม่มันแรงเหลือทนจริงๆมาครับเชนจิตเด้งฮิวจังหวะนี้ครับผมโอเคน่าจะได้อยู่มา เดี๋ยวคิวหลังป้อมแป๊บหนึ่ง มาจังหวะนี้มาเคลียร์ตรงกลางก่อนละกัน ตรงกลางซีเนเทียกับแรดมาขออ้อมหลังอนุสาวรีย์ชัยนะครับผมเพราะว่าถ้าอ้อมไปถ้าไปเดินข้างหน้าแบบทางตรงทางดีที่สุดน่าจะลำบากหนักหน่วง โอเคจังหวะนี้เชื่อมจิตใส่ครับผม มาซีเนเทียจ่าซีเนเทียได้ข่าวไม่มีแบบซาซาร่าบอกได้ตรงกลางโอ้โหโคตรแรงแรงโคตรๆจังหวะนี้ขอทำการรอ skill สองแล้วเขาทำการ flicker โยกสนามนี้แล้วเรียบร้อยครับผมนั้นหนีไม่รอดแน่นอนแล้วผมตอนนี้แล้วมาจังหวะนี้ ไม่ทันครับผมแต่เรา stun มาจังหวะนี้โอ้โห stun บอกเลยครับว่าหนักหน่วงจริงๆแล้วคนนี้ ulti ก็เสียไปครับผม Onslaught ของทางคิวเลนก็ผมแล้วข้างบนจังหวะนี้ฉีครับผมไปไล่ทางของไอชาลอฟเลนเดต้ามาจังหวะนี้เอเดต้าจ๋าเดต้า แม่มันกลับไปครับผมเนาะโอเคไม่เป็นไรครับ เราได้ตรงกลางแน่นอนครับผมผมเดินมุกงักก็จะบอกนะมัน เอ เอฟ เค อ่ะดูทรงน่าจะใช่ครับผมเนาะแต่ก็ยังให้ตีหน่อยแล้วกันเนาะโอเคตี stun ไปตีไปปากไปปากไปครับผม โอเค มาครับจังหวะนี้เราอีลินมาครับผมเนาะ ไม่เป็นไร เราเล่นสามสี่ดีกว่าเนาะเราเล่นสามสี่จังหวะนี้ stun บอกเลยว่าโคตรแรงนะเดต้าจังหวะนี้ไม่รอดเรียบร้อยครับผมเนาะและเลือด low มากต้องถอยออกไปก่อนแล้วซีเนเทียมาจังหวะนี้โดนนะครับผมนะโดนนี้ครับผมแล้วกดบาซาซาร่าใส่ผมอยู่ แต่ stun ใส่สุดความสามารถเราบอกแล้วครับว่านั้นไปหวันแน่นอนเราบอกแล้วติดคีดหนักหน่วงบอกเลยชิ้นเดียวมันทรงพลังก็ผมบอกไว้ก่อน มาครับจังหวะนี้เลนบนน่าจะได้เขาจะคิวเล่นจังหวะนี้ไป coming soon ใส่อีลินเรียบร้อยโดนเมติงไปแล้วตอนนี้ถอยออกมาได้ครับผมเนาะ โอเคเราขนาดตรงกลางก่อนละกันสามหนึ่งสามตอนนี้สามสองหกไหมล่ะจังหวะนี้สามสามเก้าไหมล่ะโอ้โหนี่ก็เวอร์เป็นสูตรคูณเลย จังหวะนี้เลนกลางมาครับผมขีบมาพอดีเดต้ามาอีกหนึ่งรอบครับผมเนาะ เราดันตรงกลางดีกว่าตอนนี้โดน stun ไปแล้วเรียบร้อยครับผมกด Demon Gift ไม่ทันครับผม มาครับได้กลางแน่นอนครับไม่มีใครกันหนักหน่วงครับผมแล้วตอนนี้ใส่ทางแล้วจังหวะนี้มาไซเซชันใส่บอกเลยโคตรจะแรงครับผมกลับบ้านเลยเกือบไปไปหวันเลยครับ รอ skill สองสักครู่หนึ่งเพราะข้างบนก็สองตัวสองหน่อหลอกเลยครับว่าเราจะดันป้อมเราให้สุดห้าร้อยหน่วยจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยป้อมแตกไป มาครับจังหวะนี้ เรารอจังหวะก่อนแล้วกัน บอกเลยคู่กับหมีโคตรนะโคตรน่าเกลียดอะ โคตร combo นรกอะเกลียนจริง มาจังหวะนี้ เด็กตาเอาอีกแล้วมาอีกรอบหนึ่งว่าละเอาอีกรอบหนึ่งว่าละเอาอีกรอบหนึ่งว่าละโอ้โหน่าจะออกแล้วผมเนาะดูทรงแล้วแต่แล้วผมจังหวะนี้โดนหนึ่งนัดสองนัดสามนัดโอ้โหบอกเลยโคตรแรง flicker ไปไม่โดนนะผมเนาะมันหนีออกไปแล้วแล้วตอนนี้เซเนเทียอยู่ตรงนี้พอดีแล้วเดินนี้ผมเรียบร้อยครับผม เราลัดไป dominating ครับผมจังหวะนี้มาครับ stun ไปเรียบร้อยโอ้โหบอกเลย combo นรกจริงครับผม stun โคตรยาวนานจังหวะนี้เฟอร์บอลตีใส่ผมต้องถอยออกไปก่อน มาครับผลมาก็สลับการเลือดฮิวครับผมจังหวะนี้ มาครับรอ ulti กับ skill หนึ่ง skill สองสักครู่หนึ่ง cooldown นานหน่อย มาครับจังหวะนี้รอ stun ใส่แล้วจังหวะนี้มันผลักออกไปแล้วผมแล้วโอ้โหมันก็ผลักมันม่วงไปสักไกลเลย แม่แต่ไม่ถึงครับไม่เป็นไร โอเคครับตรงกลางเดต้าอีกหนึ่งรอบมาล่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สี่นี้ไม่ควรนะบอกเลยครับว่ามันไม่รอดแล้วผมเรียบร้อยโอ้โหโคตรแรง มาจังหวะนี้ stun ไปจังหวะนี้หนึ่งสองสามมาฉลามครึ่งบกครับผมโอ้โหแลดไปหวานอีกหนึ่งตัวจังหวะนี้ไอชาโอ้โหโดนหนึ่งเด้งครับผมเนาะมาหมูเด้งหมูเด้งเลยครับผมเด้งจริงๆแล้วตอนนี้เซเนเทียมาทำไมไอ้บ้านนารุน้องบอกเราคิดว่าขี้ผมนั้นมันแรงจริงๆครับผมจังหวะนี้แต่คิดในจังหวะนี้ใส่ทางของคามิซูนะผมนะทางของนี้อีไทชาต่อดังเลือดโลครับผมทั้งคู่เลยนะครับผมจังหวะนี้ แล้วก็ตอนนี้ครับผมลายปลอมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมสวยงาม เอาสามทางสตรีมเมอร์เลยไหมก็น่าสนใจดีนี่โอเครอเลนล่าสักแป๊บหนึ่ง นะครับจังหวะนี้สามกระสุนครับผมบอกเลยครับว่าเดต้าน่าจะไปหวานอีกรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ skill สองรอมาจังหวะนี้แล้วบอกเลยครับว่า skill สองพร้อมที่จะหนักหน่วงกับการที่จะโดน skill ไป รอจังหวะนี้สวนอยู่รอจังหวะสวนรอจังหวะอจังหวะนี้กระสุนสีฟ้าสามเม็ดเปลี่ยนมาหนึ่งเปลี่ยนมาหนึ่งโอเคได้อยู่จังหวะนี้รอจังหวะแป๊บหนึ่งแต่แรดบอกเลยครับว่าจับคนช้าหนึ่งนายนะบอกไว้ก่อนบอกเลยครับว่าจะไปหวันแน่นอนแล้วผมบอกเลยป้อมนี้ตรงนี้ดัสไนเซชันใส่บอกเลยเจ็บโลมากๆแล้วตอนนี้อีลินมากดรอเรียกบูมใส่จังหวะนี้แล้วผมแต่ว่าแรดผลักหนีออกไปแล้วตอนนี้ flicker หนีออกไปแล้วผมตอนนี้บอกเลยครับว่าไม่น่าจะรอดครับผมแล้วตอนนี้ซีเนเทียมาพอดีจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะครับผมจังหวะนี้โดน stun ไปเรียบร้อยครับผม double kill ไปและตอนนี้ผมเลนล่างมาพอดีจังหวะนี้เดต้าทางไอชาจะกันได้หรือไม่ลีไอลินอีกหนึ่งตัวครับผมตันป้อมพอดีครับผมแล้วชามิงโซนใส่จังหวะนี้แล้วเฟอร์บอลประกันถูกความสามารถบอกเลยครับว่าน่าจะไม่รอดครับผมเรียบร้อย ป่าจังหวะนี้อีลินจ๋าฉันมาแล้วจะอีลินโอ้โหโดนไปสามเน็ตเรียบร้อยสิครับผมเนาะเชื่อมจิตเพื่อพลังใจครับผมเด็กตายตัวนึงว่าโอ้ตายก่อนแล้วผมไม่เป็นไรแต่ไอชาบอกไม่มีเฟอร์บอลอย่างนี้ก็เสียหวานเจี๊ยบเลยสิครับผมตอนนี้แล้วตอนนี้เข้าไปครับแต่ว่าไม่ไหวครับผมสามทางนี้ไหมน่าจะไม่สามทางแล้วน่าจะจบเลยแล้วกันนะแรดเกิดมาพอดีจังหวะนี้ถอนการ stun ใส่ก็ใส่เฟอร์บอลไปมาทางชั่นขู่ไปจังหวะนี้ไม่โดนแล้วผมนะ แต่มีคลิปเล็กพอดีครับผมน่าจะไม่รอดพอดีเช่นกันนะผมรอจังหวะของ skill สองใส่ผมจังหวะนี้ stun ออนหมู่จังหวะนี้กูบอกเลยว่าโคตรจะแรงเรียบร้อยใส่แรดไปหวันนะผม โอเคน่าจะได้จบแน่นอนผมแล้วเอาดันไปจัดปบป้อมเลยแล้วกันก่อนหน้าน้ำคู่ร้อนจังหวะนี้แล้วเอาอีลินสักตัวหนึ่งมาลันแล้วบอกเลยนัดที่สองหันไปนัดที่สามหันไปก็ผมเนาะสวยงามจริงๆแล้วเดต้ามาจังหวะนี้ไม่รอครับผมแล้วตอนนี้คือจบเกมแน่นอนแล้วที่การรีวิว skin Christmas Bliss ของ Thorne นั่นเองคู่กับ Ming นะครับผม combo เกมนรกอย่างแท้ true นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบมากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสกินได้ถามบ๊ายบายผมเจอกันใหม่กับ skin ครั้งหน้านะครับผม